สวัสดีครับ โห ช่วงนี้เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะหันไปทางไหนก็ได้ยินแต่เรื่องทองคำ ราคาทองคำพุ่งทำสถิติใหม่กันแบบรายวันเลยใช่ไหมครับ คือหลายคนพอเห็นตัวเลขแล้วก็น่าจะอดสงสัยไม่ได้ว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ อย่างล่าสุดเลยนะครับ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานี้เอง ราคาทองในบ้านเราเนี่ยปรับขึ้นพรวดเดียวถึง พันหกร้อย บาท ย้ำนะครับ พันหกร้อย บาท ในวันเดียว โอ้โห เป็นตัวเลขที่ทำให้ทุกคนต้องหันมามองกันเลยทีเดียวครับ โอเค คำถามก็คือว่า ในยุคที่เศรษฐกิจโลกมันผันผวนขนาดนี้เนี่ยทำไม ทำไมทุกคนถึงกลับมาพูดถึงทองคำกันอย่างร้อนแรงขนาดนี้ แล้วเราในฐานะคนทั่วไปเนี่ย ควรจะรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับการลงทุนในสินทรัพย์ที่เขาว่าเป็นอมตะชิ้นนี้ ในเวลาต่อจากนี้ไปนะครับ เราจะมาค่อยๆ เจาะลึกโลกของทองคำไปด้วยกันเลย เริ่มตั้งแต่ว่า เอ๊ะทำไมมันถึงน่าสนใจ แล้วข้อดีหลักๆ ของมันคืออะไร อะไรที่ขับเคลื่อนราคา แล้วเราจะเลือกลงทุนแบบไหนดี แล้วก็ปิดท้ายกันด้วยเคล็ดลับการลงทุนอย่างฉลาดครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาทำความเข้าใจหัวใจของทองคำกันก่อนดีกว่า คือมันไม่ใช่แค่โลหะสีเหลืองๆที่สวยงามอย่างเดียวนะครับ แต่มันเป็นสินทรัพย์ที่อยู่รอดมาได้ในทุกยุคทุกสมัยของมนุษย์เลย ก็เพราะว่าคุณสมบัติของมันเนี่ยมันไม่เหมือนใครจริง ๆ คือมันทั้งสวยงามจนเป็นที่ต้องการ มันคงทน ไม่ผุ ไม่สลาย มันหายากพอที่จะมีค่า แล้วก็ยังสามารถหลอมกลับมาใช้ใหม่ได้เรื่อยๆ ไม่รู้จบ นี่แหละครับ เหตุผลที่ทำให้มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งมาเป็นพันๆปีแล้ว เอาละครับ ทีนี้มาดูกันที่ สี่ ข้อดีหลักๆ ที่ทำให้ทองคำเนี่ยกลายเป็นทางเลือกยอดนิยมของนักลงทุน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์แบบปัจจุบันนี้เลย ข้อแรกเลยครับ ทองคำเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย หรือที่ได้ยินกันบ่อยๆว่า Safe Haven Asset นะครับ มันหมายความว่ายังไง ก็คือในช่วงเวลาที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจ หรือมีความไม่แน่นอนทางการเมืองมากๆเนี่ย นักลงทุนมักจะเหมือนกับว่าเทขายสินทรัพย์เสี่ยง อย่างเช่นหุ้น แล้วก็หันมาถือทองคำแทน มันเลยทำให้ราคาทองคำมักจะวิ่งสวนทางกับตลาดหุ้นนั่นเองครับ ข้อต่อมาก็คือ สภาพคล่องสูงมาก พูดง่ายๆเลยก็คือ ซื้อง่ายขายคล่องสุดๆ ครับ ไม่ว่าเราจะเดินเข้าร้านทอง หรือว่าจะซื้อขายผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ เนี่ย ก็สามารถเปลี่ยนทองคำให้กลายเป็นเงินสดได้แบบรวดเร็วทันใจเลย ข้อที่ สาม ถึงแม้ว่าราคาทองในช่วงสั้นๆ เนี่ย มันจะดูมีความผันผวนขึ้นขึ้นลงลงๆนะครับ แต่ถ้าเราลองมองย้อนกลับไปในภาพใหญ่ ๆ ภาพระยะยาวๆ เนี่ย จะเห็นเลยว่ามูลค่าของทองคำมันมีแนวโน้มที่ค่อยๆ เพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยครับ สไลด์นี้โชว์ให้เห็นภาพชัดเจนเลยครับ ลองดูนะครับ ย้อนไปแค่เมื่อปี สองพัน ราคาทองคำตอนนั้นอยู่แค่ประมาณ สามร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์เท่านั้นเอง แต่ตัดภาพมาที่ปัจจุบันสิครับ ราคาพุ่งขึ้นมาอยู่เหนือระดับ สองพัน ดอลลาร์ต่อออนซ์ไปแล้ว โอ้โห เป็นการเติบโตที่ต้องบอกว่าน่าทึ่งมากๆครับ และข้อดีข้อสุดท้ายก็คือ มันเริ่มต้นได้ง่ายครับ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย ไม่จำเป็นต้องมีเงินทุนเป็นก้อนใหญ่ ๆ มหาศาลนะครับ ก็สามารถเริ่มลงทุนได้แล้ว อาจจะเริ่มจากการซื้อทองชิ้นเล็ก ๆ หรือว่าไปลงทุนผ่านกองทุนรวมทองคำที่เดี๋ยวนี้ใช้เงินเริ่มต้นไม่มากนะครับ มาดูกันต่อนะครับ แล้วปัจจัยอะไรล่ะ ที่มันขับเคลื่อนราคาทอง ต้องบอกเลยว่าการขึ้นลงของราคาทองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่มันมีปัจจัยทางเศรษฐกิจที่คอยผลักแล้วก็ดึงราคาอยู่เบื้องหลังตลอดเวลา นี่คือ ห้า ปัจจัยหลักที่เปรียบเสมือนเป็นตัวควบคุมเกมราคาทองคำเลยครับ มีตั้งแต่ภาพรวมของเศรษฐกิจโลก ค่าเงินดอลลาร์ที่เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันวิ่งสวนทางกันยังไง ราคาน้ำมันที่มันส่งผลต่อเงินเฟ้อ แล้วก็ตัวเงินเฟ้อเองที่ทำให้คนต้องหนีมาถือทอง และแน่นอนครับ กฎพื้นฐานที่สุดเลยก็คือ อุปสงค์และอุปทานในตลาดนั่นเองครับ อ่า สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ในสไลด์นี้เลยก็คือ ความสัมพันธ์ระหว่างค่าเงินดอลลาร์กับราคาทองครับ มันเหมือนกับไม้กระดกเลย ลองนึกภาพตามนะครับ เมื่อไหร่ที่เงินดอลลาร์มันอ่อนค่าลง ราคาทองคำในสกุลเงินอื่น ๆ ก็จะดูเหมือนถูกลงใช่ไหมครับ คนก็จะแห่กันไปซื้อทำให้ราคาทองจริง ๆ มันสูงขึ้น แล้วก็ในทางกลับกันเลยครับ ถ้าดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมา ราคาทองก็มักจะปรับตัวลดลงตามไปด้วย อีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ ก็คือเงินเฟ้อครับ หรือก็คือภาวะที่ข้าวของมันแพงขึ้นนั่นแหละทำให้เงินที่เรามีอยู่เท่าเดิมเนี่ยซื้อของได้น้อยลง เอาง่าย ๆ เลยนะครับ ลองนึกภาพตามนะ กาแฟแก้วที่ปีที่แล้วอาจจะราคาแค่ สี่สิบ บาท มาวันนี้อาจจะกลายเป็น ห้าสิบห้า บาทไปแล้ว นี่แหละครับคือเงินเฟ้อ พอคนเริ่มกังวลว่ามูลค่าเงินสดในมือมันจะลดลงเรื่อยๆ ก็เลยมักจะหันไปซื้อทองคำเพื่อรักษามูลค่าทรัพย์สินของตัวเองเอาไว้ มาถึงประเด็นสำคัญแล้วครับ แล้วเราจะเลือกลงทุนแบบไหนดี ในส่วนนี้เราจะมาสำรวจรูปแบบการลงทุนทองคำที่แตกต่างกันไปนะครับ ซึ่งแต่ละแบบเนี่ยก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อควรระวังที่ไม่เหมือนกันเลย ในตารางนี้จะเห็นภาพชัดเลยครับ เริ่มที่ทองคำแท่ง อันนี้เหมาะกับการลงทุนแบบจริงจังเลย เพราะส่วนต่างราคาซื้อขายมันน้อย แต่ข้อควรระวังก็คือต้องมีที่เก็บที่ปลอดภัยนะครับ ต่อมาคือทองรูปพรรณ อันนี้ดีตรงที่สวมใส่ได้จริง แต่ต้องไม่ลืมเด็ดขาดว่ามันมีค่ากำเหน็จ ที่พอเราไปขายคืนเนี่ย เงินส่วนนี้มันจะหายไปเลยนะครับ และสุดท้ายคือกองทุนทองคำแบบนี้จะสะดวกใช้เงินน้อย มีผู้จัดการกองทุนคอยดูแลให้ แต่ก็เป็นการลงทุนทางอ้อม แล้วก็มีค่าธรรมเนียม เพราะฉะนั้นการจะเลือกแบบไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเป้าหมายแล้วก็สไตล์ของแต่ละคนเลยครับ ถ้าจะให้เน้นย้ำความแตกต่างระหว่างทองแท่งกับทองรูปพรรณอีกทีนะครับ จุดชี้ขาดเลยก็คือคำว่า ค่ากำเนิด หรือค่าฝีมือช่างเนี่ยแหละครับ ทองแท่งเนี่ยมันไม่มีค่านี้ทำให้ผลตอบแทนมันขึ้นอยู่กับราคาทองแบบเพียวๆเลย ส่วนทองรูปพรรณพอเราไปขายคืนปุ๊บ ไอ้ค่ากำเนิดที่เราจ่ายไปตอนซื้อเนี่ยมันหายไปทันทีเลยครับ มันเลยไม่ค่อยเหมาะกับการเก็งกำไรในระยะสั้นๆ เท่าไหร่ และนี่คือภาพสะท้อนที่ยอดเยี่ยมของประเด็นนี้เลยครับ เป็นประสบการณ์ตรงจากผู้ใช้งานในเว็บพันทิปท่านหนึ่ง ที่มาเล่าให้ฟังว่าพอถึงเวลาเดือดร้อนต้องเอาทองไปขาย กลับได้เงินน้อยกว่าที่ซื้อมา อาจจะเป็นเพราะว่าตอนที่ซื้อเนี่ยไปเลือกซื้อลายที่เป็นแฟชั่นสวยๆ ซึ่งแน่นอนว่ามันมีค่ากำเนิดสูงนั่นเองครับ เป็นบทเรียนจากชีวิตจริงเลยนะ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วครับ เรามาสรุปทุกอย่างให้กลายเป็นหลักการสำคัญสำคัญ เพื่อช่วยให้ทุกคนสามารถตัดสินใจลงทุนได้อย่างชาญฉลาดกันดีกว่าครับ นี่คือกฎทอง สาม ข้อที่อยากให้จำไว้เลยครับ หนึ่ง. ศึกษาข้อมูลให้เข้าใจก่อน เข้าใจปัจจัยตลาด เข้าใจรูปแบบการลงทุนแต่ละแบบ สอง. กำหนดเป้าหมายของตัวเองให้ชัดเจน ว่าเราลงทุนไปเพื่ออะไร ต้องการกำไรระยะสั้น หรือต้องการความมั่นคงในระยะยาว และ สาม. ที่สำคัญที่สุด เลือกรูปแบบการลงทุนที่มันเหมาะกับเป้าหมายของเรา และความเสี่ยงที่เรายอมรับได้จริง ๆ ต้องย้ำว่าการลงทุนเนี่ยมันไม่ใช่แค่การซื้อนะครับ แต่มันคือการตัดสินใจอย่างมีข้อมูลครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสักหน่อย ว่าแท้จริงแล้ว ทองคำเนี่ยมันคือหลักประกันความมั่นคงที่แท้จริง หรือเป็นเพียงแค่ภาพสะท้อนความกลัว ความไม่แน่นอนของโลกเรากันแน่ อืม ไม่ว่าคำตอบมันจะเป็นอะไรนะครับ สิ่งหนึ่งที่แน่นอนเลยก็คือ ทองคำจะยังคงเป็นสินทรัพย์ที่น่าจับตามองต่อไป อย่างไม่ต้องสงสัยเลยครับ